เหมือนกับโอ้โหหมายมั่นปั้นมือว่าวันหนึ่งจะต้องแต่งงานกัน
อืม อื
แต่ว่ายังแพ้หนุ่มสาวคู่หนึ่งครับ
ม อ่ะทำไมอ่ะ
หนุ่มสาวคู่ต่อไปนี้ที่จะเล่าให้ฟังนี่นะ
ค่ะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อ่าฮะ
นะครับ เขาก็จะต้องไปหากันให้ได้ มันสุดยอดอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ
อะไรเกิดขึ้นล่ะคะ
โอ้โหวันแต่งงานใครจะไปรู้ว่าไส้ติ่งแตกครับ
เออ ฮะ
อ้าวมันจะเกิดขึ้นกับใครมันจะประจวบเหมาะอะไรขนาดนั้น
เออ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ล่วงหน้าจริงๆนะเพราะมันจะไม่มีอาการ
เออ เจ้าบ่าวไส้ติ่งแตกครับไปโรงพยาบาลแต่ว่าตอนเช้าต้องเข้าพิธี
เออ
รถ ambulance ค่ะ
ก็เลย
โอ้โห รถ วี ไอ พี มาก
อือหื
เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ
อ มาทั้งรถพยาบาลเลย
กลายเป็น ขบวนแห่
อืม
นี่ นั่งรถพยาบาลรถฉุกเฉินมาแบบนี้ครับแต่งตัวก็แต่งตัวในรถฉุกเฉินกันแบบนี้ฮะ
อืม
เจ้าบ่าวของเราครับ โอ้โห เพื่อนๆก็ถ่าย TikTok ให้นะฮะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อ นะตีหนึ่งไปผ่าไส้ติ่ง ตีสามต้องเตรียมตัวเดินทางไปเข้าสู่พิธีแต่งงาน
<laughs>
ดูสิครับแล้วแกขออนุญาตหมอนะ
เออ ค่ะ
คือถ้าเป็นคนทั่วไปนี่บอกโอ้ต้องขอเลื่อนงานแต่งมันก็เลื่อนไม่ได้แล้วคุณรัชนี
เอานี่ชุดเปลี่ยนแล้วนี่เป็นชุดเจ้าบ่าวแล้วนะเนี่ย
เออ แล้วแบบแกก็แข็งใจนะถ้าใครเคยผ่าไส้ติ่งเข้าโรงพยาบาลคงจะรู้นะ
เออ เออ
ว่าเพิ่งจะผ่าตอนตีหนึ่งเนี่ย
โอ้โหแล้วสองชั่วโมงเองนะ
แล้วมันจะเจ็บปวดทรมานขนาดไหนแต่อะไรก็สู้ใจไม่ได้ครับ
อืม อ
ใจมันืคิดถึงใจสั่งมาครับ
ม โอ้เป็น
พี่เสกก็มาฮะพี่เสกโลโซ้มาแล้วครับ
โอ ค่ะค่ะค่ะ
เออ ใจสั่งมาครับ หามก็เอาครับ
<laughs> โอ้โถ
นี่ ขอให้ได้เจอหน้าเจ้าสาว
คือเดินไม่ได้อยู่แล้วแหละเพิ่งผ่าตัดไปไม่กี่ชั่ว้โมงเองเนาะ
โอ คือคู่นี้เขาบอกว่าเขาคบกันมาสิบปีครับเรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแล้วก็จะเข้าสู่พิธีวิวาห์ในวันนี้ใครจะไปรู้เขาเรียกว่ากามเทพกลั่นแกล้ง
อืม
กามเทพกลั่นแกล้งคือไปแกล้งให้เจ้าบ่าวเนี่ยนะครับ ต้องไปผ่าไส้ติ่งตอนตีหนึ่งอ่ะคุณรัชนี
อื
โอ้ย
ม
หมอก็เก่งนะ
ค่ะ
ผ่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ
ค่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออผ่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปรากฏว่าไส้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเออไม่ใช่
<laughs> เรือ
<laughs> ใส่ให้เรียบร้อยแล้ว
ใส่กลับแล้ว
ทุกอย่างใส่ให้เรียบร้อยแล้ว
เออ
แม้แต่กรรไกรยังอยู่ข้างในอยู่เลยเอ้ยไม่ใช่เอาออกแล้วนี่
เออ ครบหมดนะคะ
โอ้โห
อ่า
นี่ก็แสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเออ
ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเช้าวันที่แปดนะคะแปดพฤษภาที่ผ่านมานี้เองค่ะเป็นเช้าพิธีเป็นอันนี้เป็นพิธีไทยเนาะเพราะว่าแต่งผ้าไทยกันนะคะนี่ค่ะ
เออ ครับ เออ
แล้วก็คุณอาคุณอาก็คือคุณนฤมลซึ่งเป็นคนโพสต์คลิปเนี่ยบอกว่า
เออ ครับ อ่าฮะ เออ
เห็นทั้งคู่คือจริงๆไม่มีอาการมาก่อนเลยนะเจ้าบ่าวเนี่ยมา
อ่าไส้ติ่งมันไม่บอกหรอกคุณรัชนี
มันไม่บอกแต่จะมีอาการอาเจียน
เออ
แน่นท้องอาเจียนสักประมาณก่อนก่อนวันที่แปดก็คือคืนวันที่เจ็ด
ครับ อืม
พอวันที่เจ็ดเกิดอาการอาเจียนแล้วก็แน่นท้อง
อ่า
ไปคลินิกไม่ดีขึ้นก็เลยส่งโรงพยาบาล
ครับ
ปรากฏว่าได้ผ่าตอนห้าทุ่มเสร็จตอนตีหนึ่ง
อืม เออ
นะคะทีนี้คุณหมอไม่ให้มานะทีแรกอะแต่ว่า
ครับ เอ้ยแต่หน้าตาแกดูไม่เหมือนคนไข้เลยนะ
เออแกร้องขอมาเอง
เออแกหน้าตาแกเอ้ยเพิ่งผ่าไส้ติ่งไปแกว่าแกสดใสมาก
เออ ขอเถอะยังไงก็ต้องมาวันสำคัญ
เอ่อประมาณว่าไส้ติ่งเนี่ยไม่ยีระเพราะว่าอยากมีเมียเต็มทีแล้ว
อืม ค่ะ
<laughs> ครับประมาณนั้นนะฮะ
<laughs> แต่จริงๆบางงานก็ทำอย่างนี้นะพี่กำภูเขาวิดีโอคอลก็มีนะวิดีโอคอลไปที่จุดหนึ่งอ่า
ฮะ ที่โรงพยาบาล นะ
เจ้าสาวอยู่อีกจุดหนึ่งเจ้าบ่าวจุดหนึ่งตอนโควิดอ่ะบางมันมีช่วงหนึ่งที่ไม่รู้ใครเจ้าบ่าวหรือใครเนี่ยติดโควิดอ่ะก็วิดีโอคอลแฮปเขาเรียกแฮปไม่
เออ อ่า ครับ อ่ะ อุ้ยอันนั้นมันอันนั้นมันก็จำเป็นนะ
อันนั้นจำเป็นใช่ไหม
จำเป็นเพราะว่าเจ้าสาวก็คงไม่ยอมให้มาหรอก
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าเจ้าบ่าวติดโควิดเนี่ย
อืม
ก็อยู่ที่โรงพยาบาลวิดีโอคอลแต่งงานก็ได้ไม่เป็นไร
อ่า